สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น พรรคภูมิใจไทยออกแถลงการณ์ผ่านเพจ Facebook มีมติขับนายเอกราชช่างเหลา สสขอนแก่นพ้นพรรค ระบุว่าโดยที่ประชุมร่วมของคณะกรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทยและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีมติเป็นเอกฉันท์ให้นายเอกราชช่างเหลา สสขอนแก่นพ้นจากสมาชิกพรรคภูมิใจไทยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 9 ประกอบข้อบังคับพรรคภูมิใจไทยข้อ 56 วรรค 3 และข้อ 88 ตามความต้องการของนายเอกราชที่ต้องการให้ขับออกจากพรรค ซึ่งกรณีที่ศาลจังหวัดขอนแก่นมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2568 สั่งจำคุกนายเอกราชช่างเหลา สสขอนแก่นเป็นเวลา 5 ปี 93 เดือน และชดใช้เงินแก่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นที่ยักยอกไม่ให้ครบเต็มจำนวน 405 ล้านบาท วันนี้ 18 เมษายน 2568 พรรคภูมิใจไทย โดยมติที่ประชุมร่วมคณะกรรมการบริหารพรรคและสสพรรคภูมิใจไทยได้มีมติเป็นเอกฉันท์ให้นายเอกราชช่างเหลาพ้นจากความเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยตามที่คณะกรรมการจริยธรรมพรรคภูมิใจไทยเสนอซึ่งเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 9 ประกอบข้อบังคับพรรคภูมิใจไทยข้อ 56 วรรค 3 และข้อ 88 ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2568 สมาชิกพรรคภูมิใจไทยจังหวัดขอนแก่น 20 คนได้ยื่นหนังสือร้องเรียนต่อพรรคภูมิใจไทยให้พิจารณากรณีที่นายเอกราชตกเป็นจำเลยในคดีที่ศาลมีคำพิพากษาดังกล่าวซึ่งพรรคภูมิใจไทยให้นายเอกราชชี้แจงข้อกล่าวหาแต่นายเอกราชไม่ได้ชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาภายในเวลาที่กำหนดจนกระทั่งศาลจังหวัดขอนแก่นมีคำพิพากษาดังที่ปรากฏ พรรคภูมิใจไทยจะได้แจ้งมติพรรคให้คณะกรรมการเลือกตั้งรับทราบซึ่งจะเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ก่อนหน้านี้เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 16 เมษายน 2568 ศาลจังหวัดขอนแก่นนัดอ่านคำพิพากษาคดีเลขดำและคดีเลขแดงระหว่างพนักงานอัยการจังหวัดขอนแก่นฝ่ายโจทก์กับนายเอกราชช่างเหลา สสขอนแก่นเขต 4 พรรคภูมิใจไทยจำเลยในข้อกล่าวหาร่วมกันยักยอกทรัพย์ร่วมกันปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์และร่วมกันใช้เอกสารปลอมกรณีการทุจริตสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นเมื่อถึงเวลานัดหมายนายเอกราชช่างเหลาพร้อมด้วยทนายความเดินทางมารายงานตัวต่อศาลสีหน้าท่าทางปกติทักทายกับสื่อมวลชนก่อนเดินขึ้นศาลเพื่อเข้ารับฟังคำพิพากษาที่บัลลังก์ 6 ชั้น 3 ฝ่ายโจทก์โดยพนักงานอัยการจังหวัดและทีมทนายความฝ่ายบริหารของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นเดินทางมารายงานตัวต่อศาลเพื่อรับฟังคำพิพากษาเช่นกันท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของตำรวจศาลและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดทั้งยังคงไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนถ่ายภาพในเขตอำนาจศาลศาลได้อ่านคำพิพากษานานกว่า 1 ชั่วโมงก่อนจะมีคำพิพากษาว่าจำเลยได้ร่วมกันกระทำความผิดตามมาตรา 91 ฐานร่วมกันยักยอกทรัพย์ทั้งหมด 5 กระทงตัดสินจำคุกกระทงละ 3 ปีแต่จำเลยให้การรับสารภาพให้ลดโทษกึ่งหนึ่งคงเหลือกระทงละ 1 ปี 6 เดือนรวม 5 ปี 30 เดือน และกระทำความผิดตามมาตรา 268 ฐานร่วมกันปลอมเอกสาร 21 กระทง ตัดสินจำคุกกระทงละ 6 เดือน จำเลยให้การรับสารภาพจึงลดโทษกึ่งหนึ่งคงเหลือจำคุกกระทงละ 3 เดือนรวม 63 เดือน รวมคำพิพากษาจำคุกทั้งหมด 5 ปี 93 เดือน ขณะที่เงินยักยอกไปกว่า 405 ล้านบาทนั้นจำเลยได้ชดใช้มาแล้วเพื่อบรรเทาเหตุ ประกอบด้วยวันที่ 19 ตุลาคม 65 รวม 10.5 ล้านบาท 27 ธันวาคม 65 รวม 40 ล้านบาท 28 ธันวาคม 66 รวม 10 ล้านบาท และ 26 มีนาคม 67 รวม 40 ล้านบาท โดยให้เงินที่ผ่อนชำระมานั้นหักเงินต้นและให้จำเลยชำระให้หมด สำหรับการที่โจทยื่นขอออกหมายจับจำเลยจากเหตุการณ์การละเมิดคำสั่งในการนัดฟังคำพิพากษาที่ผ่านมา และจำเลยขอเลื่อนอ้างว่าป่วยแต่กลับพบว่าไปประชุมสภาและลงพื้นที่ร่วมกับคณะรัฐมนตรีศาลมีคำสั่งยกคำร้องแต่กำชับให้จำเลยมาพบศาลตามนัดหมายทุกครั้ง อย่างไรก็ตามภายหลังจากศาลมีคำพิพากษาจำคุกตำรวจศาลเข้าทำการควบคุมตัวนายเอกราชไปไว้ที่ห้องคุมขังบริเวณชั้นล่างศาลทันทีขณะที่ทีมทนายความอยู่ในระหว่างการยื่นขอประกันตัว